สวัสดีครับผมกลับมาพบเช่นเคยนะครับช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยผมจะพามาลงกันลุกลานแห่งแสงสว่างกัน ยกขมุนนะครับผม <laughs> อาจจะแบบว่าทำอะไรคลิปแล้วพี่ยังไม่เลิกทำคลิปยกลงยกมุนอีกเหรออะไร โอเคอย่าใช้สักหนึ่งใบก็เพราะว่า ปาบเข้าไป เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยผมดันค่าพลังโกโตขึ้นมาแล้วครับเป็น 340,000 แล้ว ต้องเรียกว่าโหทำคอทำ เซตนู่นนี่นั่นนะครับเพื่อที่จะดันขึ้นมาคือตอนแรกมันมีแค่แบบ2ตัวนี้ที่มันสูงอะโกโตต่ำมากก็เลยต้องดันขึ้นมานะก็พลังรวมๆแล้วก็สูงปี๊ดไปเลยตอนนี้เป็น 1.9 ล้านไปแล้วก่อนหน้านี้ประมาณ 1,800,000 กว่าๆไม่ผ่านครับ คือชั้นเนี้ยผ่านนะแต่ไปเจอกับยอกมุนไม่ผ่าน ก็เลยแบบโอ้ต้องทำเข้าไปอีกอย่างเงี้ยจนมันขึ้นมาขนาดนี้ไปแล้วอ่ะก็เอาแบบว่าดูเพลินๆแล้วกันนะ เซตที่ใส่นะครับผมโกโตผมใส่เป็นละโมบ4แล้วก็ เรียกว่าอะไรนะปรารถนา4ที่ได้ตาประทับแล้วเป็นละโมบ4กับปรารถนา4นะครับผมก็ตอนแรกเนี่ยใส่เป็นอะไรวะทำลายล้างป่ะเพื่อที่จะ boost damage ของโกโตแต่รวมๆแล้วมันยังไม่ดีพอครับ คือสำหรับที่นี่นะที่นี่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ work อ่ะคือต้องช่วย boost ให้กับเลนาร์ดเข้าไปอีกอ่ะก็เลยใส่มาเป็นปรารถนา4แทน นะอันนี้ช่วยเรื่องของ นี่ครับเมื่อเบรกเนี่ยมันจะ ได้เรื่องของ damage ด้วย damage ที่มันมีเบรกอ่ะของโกให้โกโตด้วยนะแล้วก็จะได้ damage ธาตุด้วย 20% ให้กับเพื่อนด้วย ส่วนฮันเซมีผมใส่เป็นพร8ไปเลยครับ แล้วก็เรนาร์ดผมใส่เป็นมุ่งมั่น4แล้วก็ obsidian 4นะครับผม แล้วก็ส่วนคออยู่ในอันล่างสุดป่ะคออันแรกก็เป็นสีส้มอย่างที่เคยบอกไว้นะครับเพราะว่าเวลา ultimate ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ damage ขีแรงขึ้น 20% แล้วก็ส่วนอันสี่เหลี่ยม นี้ใส่อะไรก็ได้ครับสีขาวก็ได้สีขาวเพิ่มพลังป้องกันด้วย จำไม่ได้แล้วมันคืออะไรเมื่อถูกโจมตีปริมาณ damage ที่ได้รับลดลง 10% นาน10วินาทีใส่แบบนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็นสีส้มก็ได้สีส้มมันจะช่วยเรื่องของเนี่ยครับเมื่อใช้ ultimate เนี่ยมอบเกราะ 10% แต่ว่าเลนาร์ดพอใช้ ultimate แล้วก็ออกไปเลยครับก็ใส่เป็นสีนี้ก็ได้นะแต่ว่ามันของผมมัน off มันไม่มีก็เลยต้องใส่เป็นอย่างนี้แทนนะส่วนอันล่างนะครับผมถ้าต่ำกว่า3ดาวเนี่ยให้ใส่เป็นสีม่วงก็โอเคนะ สีม่วงก็น่าจะดูดีครับถึงแม้จะไม่ช่วยมากเท่าไหร่แต่ก็โอเคครับพอ safe safe ได้แต่ถ้าเกิน3ดาวมาแล้วแบบผมเนี่ยก็ใส่เป็นสีขาวนี่ก็ได้หรือสีส้มก็ได้ครับ เอาเป็นสีส้มก็ได้แบบ ulti แล้วได้ mana คืนมาแบบนั้นก็ได้ครับใส่แบบนั้นก็ได้ก็เลยไม่ค่อย fix มากถ้าเกิด5ดาวแล้วนะจะไม่ fix มากนะครับผม โอเคต่อมาก็เป็นส่วนของเงาเงาใช้อะไรเงาที่ชั้นแรกเนี่ยผมจะแนะนำให้มีอีกิทไว้ด้วยครับเพราะว่าอีกิทมันจะทำให้ stun มันจะมีช่วงท้ายๆครับที่บอสมันจะมีเสกเกาะขึ้นมา ที่เราต้องเบรกมันไม่ใช่เบรกครับที่เราต้องใช้ skill หยุดอะไรก็ได้แล้วก็มา3หัวแล้วก็เบตตี้มาช่วยทะลุนะก็จริงๆอีกิทอ่ะจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ได้แหละแต่อันนี้มาเพิ่ม cri ก็เลยใส่อันนี้มาเพราะว่ามันอยู่หนึ่งใน skill ที่อีกิทใช้นั่นแหละครับที่จะทำให้ stun นะก็อยู่ตำแหน่งไหนก็ได้ออกมาก็มาหยุดได้เหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยเงาผมใช้เป็น อะไรนะบาลันเหรอ ลองยกมุนไหม42แล้วด้วย42บาลันไปได้แหละโอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมอยากรู้ว่าตอนเป็น hunter จะเป็นแบบไหนเปลี่ยนสีตาน้องได้ไหมไม่ค่อยชอบสีนี้ <laughs> มา จอดหลบ กดเงามาเลยช่วยกันหน่อย สับสับสับเข้าไปสับเข้าไป เบรกเรามันจะเบานิดนึงครับถ้าใส่แบบเนี้ย เดี๋ยวสลับนิดนึง ตรงนี้มันจะมีปัญหานิดหน่อยตรงที่ว่า ถ้าโดนดูดเลือดอ่ะโกโตอาจจะเสียชีพได้
チャンスをください。
ปาบและปาบและเหาะลงมาปึ้ม ultimate ไปเลย จ้า skill 1 skill 2แล้วก็เปลี่ยนเลยครับ โกโตสับทั้งสองที่1 2แล้วก็รัวไป ดีที่โกโตเลือดมันเยอะนะ <laughs> มันพอยืนได้เมียนแย่เหมือนกันบอสนี่แม่งโคตรรัวเลย อุ้ยหลบ และ ตุ้ม skill 1ไป skill 2ปึ้มเปลี่ยนลงมา โกโตไป2ทีเหมือนเดิม1 2เงาช่วยหน่อย สับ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  โคตรมั่วเลยดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรก็ไม่รู้
お願い。私の力を信じて。
ลงมา ฉันหน่อยยังมีเกียรติ มาเข้าไป skill 1 skill 2โกโตลงมา สับไปสับไปสับไป อยู่ไหนนี่ อู้โคตรดี โม่ซุย และตุ้ม บุ้ม เอา skill 1ซวยแล้วครับทำ damage เร็วเกินไป <laughs> อย่าพึ่งนะเว้ย balance ได้ไหม balance ช่วยหน่อย
まだ足りないようだな。
ไม่ทันเลย
いつでも行けます。どいて。お願い。
ไม่นึกว่า damage จะทำมาเร็วขนาดนี้
私の力を信じて。
เชนเนอร์ยังมีเกียรติแบบ slow motion บุ้ม และบุ้มจบไป คือพอเลือดเหลือสักประมาณ น่าจะประมาณต่ำกว่าสัก50แล้วมั้งครับน่าจะประมาณนั้นนะที่มันจะแบบให้เราใช้ skill หยุดมันนะครับช่วงนั้นแหละให้เรากดเงามาจริงๆผมว่ากดเงาเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วแหละจริงๆก็รอเก็บไว้จังหวะนั้นก็ได้ครับมาถึงก็กดใช้เงาไปได้เลยครับกว่าจะถึงช่วงที่มันจะให้เราใช้เงาเบรกเนี่ยมันสักพักหนึ่งอะครับ พอเสร็จปั๊บเนี่ยพอถึงเข้าช่วงนั้นอะค่อยกดเงาออกมาเดี๋ยวอีกิทก็จัดการให้นะโอเคไปต่อเดี๋ยวผมข้ามๆไปที่เจอกับยอกมุนเลยแล้วกันนะระหว่างนั้นก็มันก็เดิมๆครับไม่มีอะไรอย่าไปดูที่ยอกมุนเลยแล้วกัน go โอเคมาถึงหลุดพ้นจากเพฟเฟนกันนะครับผมลงแบบศูนย์ไปก่อนนะ ปาไปยังเป็นทีมน้ำอยู่เลย เปลี่ยนก่อน
共に
ベストを尽くします。
เป็นตัวซับที่แบบอยู่ล่างซับส่วนมากอยู่ล่างหมดเลยโอเคก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนนะก็วิธีเล่นก็มาดูกัน งับงับงับ งับงับ มา ตรงนี้ก็ตัวโตจะสาหัสนิดนึง ตรงที่แบบว่าถ้าโดน <laughs> damage หนักๆไม่ได้ พยายามเขาเรียกว่าอะไรรักษาชีพโกโตนิดนึง
予想より弱いな。絶体絶命。くだらん。
สับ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 หลบ สับสับเรียบร้อยมาซมี สอง skill หนึ่งหลบโอเค และ ตูม skill หนึ่ง skill สองกดโตลงมา อุ้ยยาอันนี้แรงมากนะระวังกันนิดนึงนะ อุ้ยจ้า เร็วเร็วโอเค เชิญหน่อยอย่างมีเกียรติ skill หนึ่ง skill สอง กดโตลงมา
春天風流。
วู้ฮู้ ฮันนะ โอ้เดี๋ยวจัดให้ ไม่ไปอย่างนี้ชอบ บึ้ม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  เอาให้หนักที่สุดเพราะว่าทีมนี้มันไม่มีห้ามฮิวอ่ะ
呼んだか？
เนี่ยพอเข้าเฟสเนี่ยครับบอสมันจะฮิวเลือดแล้ว น่าจะกลับมา300เท่าเดิม300เท่าไหร่เอ่ย338
怖いのか？
2 3 4 5 6ฮึดฮึดไม่โดนหรอกเว้ย ตีได้ด้วยรอบนี้ ชิ้นนี้เป็นของฉัน ปาเข้าไป1 2สัก2ที โอเค สาม ทนได้ทนได้ทนได้ ปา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 คิว1คิว2กดตัวลงมา แถมทิ้งแถมทิ้ง
予想より弱いな。
เปลี่ยนเฟสป่ะโอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง
気をつけてください。
นี่ไง ไม่ต้องเรียกเงาก็ได้มั้งนะ เรามั่นใจใน พลังของเรนาร์ดอยู่แล้ว เบงเข้าไปสิ ช่วยลุมกระทืบมันหน่อยดิ ตีไปเลยแล้วกัน ดูให้ดีนะพยายามหลบๆด้วย <laughs> ครบปะก็ไม่รู้ตะเกีย เดี๋ยวขอหน่อย โอเค
私の力を信じて。
ลงมา เดี๋ยวหน้ายังมีเกียรติ โตลงมา
くだらん。
2 3สับไปสับไปเอาสแต็ก
予想より弱いな。
โอเคแล้วก็ขอแท็ก ลงมาอุ้ม ต้อง โตลงมา
怖いのか。
ติดไป
逃がしません。名誉にかけて立ち向かう。
เผชิญหน้ายังมีเกียรติเผชิญหน้าบ่อยจัด
全力を尽くして粉々に
และ โกโตลงมา เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเฟสกันแล้ว
くだらん。
สับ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 โอเค
今よ。頑張ってください。
ติดไปเลย
私の力を信じて。
นะลงมาและ
名誉にかけて立ち向かう。
มันวาร์ปปะวะ
全力を尽くして。
เอานี่มันไม่เบรกเหรอ <laughs> มันเบรกปะเนี่ย โอเคเอาเป็นว่ามันผ่านก็โอเคแล้วกัน จุ่ม
やりましたね。
เยี่ยริมัช ประมาณนี้นะผมกับการเล่นเรนาร์ดนะคือตอนแรกอะที่ช่วงที่มันมาใหม่ๆอย่างเงี้ยความรู้สึกแบบ ก็ค่อนข้างแบบเราข้ามได้นะอะไรเงี้ยแต่พอได้ลองใช้จริงๆแล้วความรู้สึกแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะซึ่งเรนาร์ดเนี่ยจะเข้าตู้ตัวดำนะครับผมในอัปเดตหน้า ฉะนั้นก็ใครที่อยากได้เนี่ยก็ช่วงนี้ก็ดองเก็บไว้เลยนะครับผมซึ่งเรนาร์ดเนี่ยโอเคมากๆเลยในการมาเล่นแบบเนี้ยมันก็โอเคแหละมันก็พอไหวอะแต่ต้องดันพลังสูงนิดนึงอะ ยังสู้ชาน้ำไม่ได้นะ <laughs> ชาน้ำแบบโอเคกว่าแต่เรนาร์ดเนี่ย ค่อนข้างเด่นในการไปเล่นแบบ teamfight ครับค่อนข้างดีเลยนะใส่เซตไอ้นี้ได้เลยอะเซตอะไรนะตาประทับป่ะตาประทับ8อะไรเงี้ยผมโอ้ยแบบจี๊ดมากอะไม่ว่าจะเป็นมังกรรายสัปดาห์นี่คือแบบ มังกรนี่โงหัวไม่ขึ้นนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยแบบเรนาร์ดแบบเอาอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นบอสกิลก็เรนาร์ดก็แจ่มนะครับถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้นะไปเล่น2คอนเทนต์นั้นได้แบบค่อนข้างดีเลยอะ แต่ถ้ามาลงที่เนี่ยนะที่ ยอกมุนอันเนี้ย ก็ แนะนำว่าเป็นชาธาตุน้ำมาน่าจะเล่นง่ายกว่าตัวเรนาร์ดก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะต้องแบบดันพลังขึ้นนิดนึงอ่ะ1,800,000มันยังสู้ไม่ไหวเลยครับ1,800,000ล้านต้อง ผมไม่แน่ใจน่าจะต้องประมาณ1,900,000แล้วเนาะฟันไว้กลมๆที่1,900,000แล้วกันครับคิดว่าน่าจะต้องดันพลังมาประมาณเนี้ยน่าจะพอไหวอยู่แล้วก็ต้องดันหลายๆอย่างเลยครับดันโกโตด้วยอะไรเงี้ยให้โกโตมี damage ด้วยครับ ทำ damage ได้ด้วยประมาณนั้นแล้วก็ต้องดันของฮันเซมีขึ้นมาอีกอย่างเงี้ยคือดันหลายอย่างมากครับถ้าไปเทียบกับทีมน้ำแล้วก็ทีมน้ำค่อนข้าง ง่ายกว่า ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้เรนาร์ดลงการลุกรานยกขมุนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะถ้าชอบสนใจไงอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไปด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ